หลาย ๆ ครั้งที่ผมไปสอนนะครับในหน่วยงานต่างๆ ก็จะพบเจอประสบปัญหาหนึ่งเรื่องของวันที่ครับทุกคนทุกคนมีปัญหาแบบนี้ไหมครับ เช่น Data ต้นทางที่ Export จากระบบหนึ่งมันเป็นวันเดือนปีคริสตศักราชนะครับ แต่พอไป Export จากอีกระบบหนึ่งที่ Vendor อีกเจ้าหนึ่งส่งมา อุ๊ย ระบบเขาส่งมาเป็นเดือนวันปี ไม่เหมือนกันละทุกคนถ้าผมมาที่ป้าย Home นะครับ แล้วก็กดปุ่มชื่อว่า close and apply ตุ่มนะเขาจะทำการโหลดข้อมูลเข้ามาใน Data Model แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า Data ของผมเป็นวันที่ใช่หรือไม่ รูปแบบอาจจะไม่เหมือนตรงนั้นนะ ผมไม่คุยเรื่องรูปแบบนะ รูปแบบทุกคนมันจัดอยากโชว์แบบไหน ทุกคนลองดูเปรียบเทียบกันครับ ข้อมูลที่ทุกคนได้หยิบได้ถูก turn ข้อมูลนั้นนะครับ turn ข้อมูล หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด มาเป็น หนึ่ง January สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยในพริบตานะครับสวัสดีครับทุกคนผมอาจารย์ชัยเวชนะครับ Microsoft เอ็ม วี พี สาขา Power BI ครับ แล้วก็สาขา เอ็ม สามหกห้า ด้วยนะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะชวนทุกคนนะครับมาแก้ปัญหาหนึ่งนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่ผมไปสอนนะครับในหน่วยงานต่างๆ ก็จะพบเจอประสบปัญหาหนึ่งเรื่องของวันที่ครับทุกคนทุกคนมีปัญหาแบบนี้ไหมครับ เช่น Data ต้นทางที่ Export จากระบบหนึ่งมันเป็นวันเดือนปีคริสตศักราชนะครับ แต่พอไป Export จากอีกระบบหนึ่งที่ Vendor อีกเจ้าหนึ่งส่งมา อุ๊ย ระบบเขาส่งมาเป็นเดือนวันปี ไม่เหมือนกันละทุกคนหนึ่งทับสองของไอ้นี่หนึ่งกุมภาหนึ่งทับสองไอ้นี่สองมกราคนละความหมายเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนจะไปคำนวณมันแน่นอน ถ้าแบบตามยถากรรมไม่ work เดี๋ยวคลิปนี้จะชวนทุกคนนะครับ มาทำการแก้ปัญหาทั้งในรูปแบบของวันเดือนปีนะครับ เดือนวันปี แล้วก็ปีพุทธศักราช ใครที่ต้องมานั่งลบ ห้า สี่ สาม ผมจะบอกว่าตืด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 เลยนะครับ โอเค ไม่ work นะครับถ้าทุกคนลองดูในไฟล์ที่ผมเตรียมให้นะครับ อันนี้เป็น Data Source แบบง่ายๆ ซึ่งผมคิดว่าอยากให้ทุกคนเห็นนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมจะเจอ Data เช่น Data ในชุดนี้ครับ อาจจะเป็น Data ที่เป็นแบบไทยๆครับ น้องคีย์ข้อมูลมา สอง ห้า หก เจ็ด อะไรก็ไม่รู้ หรือบางทีไปดึงข้อมูลจากเว็บครับ อย่างเช่น ถ้าใครไปดึงเว็บไซต์ราคาน้ำมันจากบางจากก็จะเป็นปีพุทธศักราชอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าเวลาถ้าทุกคน get มันไม่ใช่คริสตศักราช สองห้าหกเจ็ด นะ มันคือพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด ซึ่งหลายคนต้องมานั่งลบ ห้า สี่ สาม ซึ่งผมว่าไม่ไม่ไม่วิธีการในการทำนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหานี้ไปด้วยกัน ทำยังไง มาดูกันนะครับ ในเคสนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ get data นะครับจากตัว Microsoft Excel ซึ่งผมเข้าที่ Excel ครับนะไฟล์ของผมนะครับอยู่ในโฟลเดอร์ nine expert ครับ ไฟล์ของผมชื่อว่า nine expert date using locale ไฟล์นี้เดี๋ยวผมมีให้ทุกคนดาวน์โหลดไปลองทำกันนะครับ
ถ้าอยากฝึกฝนไปพร้อมกัน อย่าลืมกดดาวน์โหลดไฟล์ด้านล่างนะครับ มีไฟล์ด้านล่างให้ดาวน์โหลดไปพร้อมกับเรียนรู้ได้ด้วย
ผมกด Open ครับ โดยที่ในนี้เป็น Excel นะครับ แล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนนะ ทุกคนดูสิว่าข้อมูลเป็น work ไม่ work อ่ะทุกคน ถ้าอันไหนมันชิดซ้ายเนี่ย มันแปลว่ามันไม่ใช่วันที่ เครื่องผมไม่รู้จัก เครื่องของทุกคนก็อาจจะไม่เหมือนผมนะครับ เครื่องบางคนอาจจะชิดขวาที่คอลัมน์ที่สอง หรือคอลัมน์แรกก็เป็นไปได้นะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับการจัดการวันที่แบบเจ๋งๆนะครับ เดี๋ยวทำไงมาดูนะครับ ผมขอกดปุ่มชื่อว่า transform ครับ เป็นการเข้าไปทำการแปลงข้อมูลในเครื่องมือชื่อว่า Power Query Power Query เป็นเครื่องมือนะครับในการทำ อี ที แอล ทำ Data Cleansing นะครับ ซึ่งผมมีทำคลิป เอ่อเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ Power Query เบื้องต้นนะครับ ใครสนใจไปดูกัน ซึ่งในตัว Power Query นะครับเป็นเครื่องมือที่เจ๋งมาก โดยส่วนตัวชอบมากครับ เป็นเรื่องของการคิดเพื่อทำการทำกระบวนการบางอย่าง เพื่อทำความสะอาดข้อมูลให้มันเจ๋งนะครับ ซึ่งในเคสนี้ครับ Data ถ้าผม get จาก Excel เขาจะได้ สี่ step ขึ้นมานะครับ ฉันจะดึงข้อมูลจาก source ไหน ไฟล์ไหน navigate ไปที่ตารางไหน ชีตไหนนะครับ แล้วก็ promote header เปลี่ยน data type นะครับ เดี๋ยวผมจะขอลองตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนเชิญดูที่ข้อมูลตรงนี้ ผมมี สาม คอลัมน์ด้วยกันนะครับ ผมจะบอกว่า data type ตรงนี้ขออนุญาตเลยนะ ผมขอลบเขาทิ้ง หรือผมอาจจะแปลงเขาไปเป็น text ก็ได้นะ ผมไม่อยากให้มันเป็น date เลยทุกคน ผมขอลบ step นี้ทิ้งเลยนะครับนะตึ๊บ โอเค ขอติดตั้งว่าเป็นรูปแบบแบบธรรมดาธรรมดา ชิดซ้ายกันให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างนี้ครับ ผมจะโชว์ให้ทุกคนมาดูว่าคำสั่งที่เราจะใช้ เราเรียกว่าการแปลงวันที่ ซึ่งเราจะไม่ใช้การแปลงแบบถ้าวันที่แบบนี้มันจะเป็นการเซตค่าตามลักษณะของไฟล์นะครับ ว่าไฟล์ของทุกคนจะต้องเป็น pattern ซึ่ง pattern เขาจะดูตามตรงนี้ทุกคน เขาเรียกว่าในตัว option ว่ารูปแบบของไฟล์ของทุกท่านเป็นแบบไหนนะครับ มันจะขึ้นกับ region ของทุกคนว่า regional setting ใน current file ของทุกคนเป็นไฟล์แบบ ยู เค ยู เค แปลว่าอะไรทุกคน แปลว่าวันเดือนปีคศโอเค ถ้าเป็น ยู เอส แปลว่าเดือนวันปีคศ แต่ถ้าเป็นไทยวันเดือนปีพุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด สองห้าหกแปด ว่ากันไปนะครับ โอเค ในเคสนี้เขาจะฝังไว้ในไฟล์ด้วยนะ แต่ผมจะบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเซตแบบที่ทุกคนรู้ลักษณะของข้อมูลน่าจะดีกว่าทุกคน ดังนั้นในการตั้งค่าตรงนี้ครับ ผมขอไม่สนในค่าเมื่อกี้เลยนะ ผมจะบอกว่าวันที่ตรงนี้ you พิมพ์มาเป็น หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด โอเค ซึ่งผมจะบอกว่าช่วยเซตให้เขาเป็นแบบไทยๆให้หน่อย ไม่ต้องไปนั่งลบ ห้า สี่ สาม ให้เสียเวลานะทุกคน บอกว่า using locale อันนี้อ่านว่า locale ฮะ นี่ฟังเสียงตามนี้เลยฮะ
Using locale.
นะ uh using locale ครับนะดังนั้นผมก็เลือกค่านะครับ แล้วก็ผมบอกว่าพี่เป็นวันที่ พี่เป็นแบบไทยนะครับ ดังนั้นผมมาเลือกครับว่าคุณเป็นวันที่แบบไทยแลนด์ เดือนเต็มเดือนย่อเอาอยู่หมดนะฮะทุกคนนะนี่มี sample data ให้ทุกคนดู ลองแอบดูของทุกคนด้วยนะครับ ลองทำไปพร้อมกันนะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ งานสาย Data ครับ ผมกดโอเคครับ ตึม เราจะได้วันที่มาชิดขวาไม่มี error นะครับ ถ้าทุกคนเปิดดูฟีเจอร์ของเขา เช่นดู column quality ครับที่ป้าย view หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี error นะครับ happy ดีนะข้อมูลนี้พร้อมเอาไปใช้แล้วฮะทุกคนวันเดือนปีอ่าทุกคน อุ้ย อันนี้ Data เป็นยังไงเนี่ยทุกคนดูเดือนวันปี เดือนวันปีสัญชาติอะไรทุกคน TikTok TikTok ยู เอส ยู เค ครับ ยู เอส นะครับ ดังนั้นทุกคนครับเชิญเลือกว่า using locale ไปเป็นแบบ ยู เอส ครับ ดังนั้นผมเลือก date ครับ ผมเลือกเป็นแบบ ยู เอส ครับ United States ครับ ผมกดโอเคครับ ตึง และตัวอย่างข้อมูลตรงนี้ อันนี้ อันนี้ happy ดีนะครับ เป็นปฏิทินไม่มี error ชิดขวา ส่วนการแสดงผลอาจจะโชว์ เครื่องบางคนอาจจะโชว์เป็นพุทธศักราชไม่ได้ซีเรียสนะ ผมไม่ได้คุยเรื่องจัดรูปแบบ ผมจะคุยเรื่อง Data Type นะครับ Power Query คุยเรื่อง Data Type ไม่คุยเรื่องรูปแบบแยกกันรูปแบบกับ value ผมสนใจ value ครับ format เดี๋ยวไปจัดอีกทีหนึ่งใน data model ได้นะครับโดยที่วันที่อันหนึ่งครับ เดี๋ยวผมอยากให้ทุกคนลองจัดเขา เช่น using locale เชิญเลือกไปเป็นแบบในรูปแบบของเรานะครับ เป็น date ทุกคนดูให้ผมหน่อยครับ ยี่สิบห้าทับศูนย์สามทับสองศูนย์สองสี่ ยี่สิบห้าเดือนสามถูกปะอันนี้ต้องบอกว่าพี่เป็นแบบ United Kingdom ครับจำง่ายๆสามอันนี่แหละนะผมกดโอเคครับ ตึม ซึ่งที่มันมีสัญชาติอื่นให้เราเซตอีกนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวัน dot เดือน dot ปี ถ้ามีนะทุกคนก็บอกว่าพี่เป็นแบบเยอรมันก็ได้แถวๆยูโรอ่ะได้หมดอ่ะยูโรโซนนะครับ อี ยู นะครับได้หมดนะอ่านี่คือรูปแบบครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้พร้อมที่จะเอาไป analyze วิเคราะห์แล้วเป็นวันที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราไปดูผลลัพธ์นะครับด้วยการไปที่ป้าย Home ครับ ถ้าผมมาที่ป้าย Home นะครับแล้วก็กดปุ่มชื่อว่า Close and Apply ตึ้มนะเขาจะทำการโหลดข้อมูลเข้ามาใน Data Model แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า Data ของผมเป็นวันที่ใช่หรือไม่เนาะผมมาที่ป้าย Table View ครับเนาะแล้วก็วันที่ที่โชว์ตรงนี้ก็แสดงผลเป็นวันที่แล้ว รูปแบบอาจจะไม่เหมือนตรงนั้นนะ ผมไม่คุยเรื่องรูปแบบนะ รูปแบบทุกคนมันจัดอยากโชว์แบบไหน ทุกคนเห็นว่ามันไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะ มันคือ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนลองดูเปรียบเทียบกันครับ ข้อมูลที่ทุกคนได้หยิบได้ถูก turn ข้อมูลนั้นนะครับ turn ข้อมูล หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด มาเป็น หนึ่ง January สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยในพริบตานะครับ ถ้า Excel ผมเปลี่ยนผมจะแค่ refresh เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมขอเพิ่มข้อมูลหนึ่งข้อมูลครับ เช่นข้อมูลผม เช่นผม ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกแปด โอเคอันนี้เดือนวันปีนะ ผมอาจจะพิมพ์ว่าเป็นวัน อันนี้เป็นเดือน เก้า วันที่ ยี่สิบ โอเค สองศูนย์สองแปด นะ หรืออันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบทับศูนย์เก้าทับสองศูนย์สองแปด โอเค ผมลองดูนะครับทุกคนว่าข้อมูลของทุกคนเป็นยังไง เดี๋ยวขอจัดแบบขี้เหร่เช่นผมมา format ให้มันแบบ โอเค ผมคีย์ข้อมูลแบบนี้แล้วกันนะครับ ข้อมูลใหม่เข้ามา ผมกดปุ่ม save นะครับ แล้วผมปิดไปเลยครับ ถ้าข้อมูลใหม่เข้ามา ผมจะแค่ refresh กระบวนการต่างๆ เหล่านั้นก็จะต้องทำการเพิ่มข้อมูลให้เราแบบสมบูรณ์แบบแล้วครับนะว่าข้อมูลนี้ ยี่สิบ กันยา ดังนั้นทุกคนลองลองดูครับว่าข้อมูลที่ใส่เข้ามาครับก็จะถูกแปลงได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วครับ สองห้าหกแปด ก็คือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ หรือว่า สองศูนย์สองแปด อันนี้ก็
มันน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ
ตามรูปแบบแบบนี้ ยี่สิบ กันยายนเหมือนกันเลย แม้ว่าพี่จะคีย์ไม่เหมือนกันในแต่ละคอลัมน์ หรืออาจจะเป็นแต่ละซอสที่ได้มาคนละแบบ เราก็สามารถแปลงเขาเป็นข้อมูลแบบที่เป็นวันที่แบบพร้อมใช้นั่นเองครับ นี่คือคำสั่งในการแปลงวันที่นะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องวันที่อีกต่อไปนะครับ นี่คือความรู้ดีๆจาก nine Expert Channel นะครับ โอเค ก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ความรู้ทักษะดีๆ สาย Data สาย Excel สายการใช้งานสำนักงานต่างๆนะครับ ติดตามแล้วก็บอกต่อกับเพื่อนๆให้ติดตามคลิปของ nine Expert ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ลองทำตามกันไปด้วยสำหรับในส่วนของ Power บี ไอ นะครับ ก็มีลิงก์มีความรู้เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เบื้องต้นของ Power BI นะครับ Power Query Data Model Fabric นะครับ หรือถ้าใครสนใจมาเรียนรู้เพิ่มเติมในคอร์สต่างๆของ nine Expert Training ก็ได้นะครับ โอเค ทั้งแบบ Live หรือว่าแบบ Classroom ก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกัน อย่าหยุดเรียนรู้ครับทุกคน